บริษัท KCF Prime Food จำกัด โดยคุณกวนจนาสอนมยุรา เปิดตลาดนัด Meeting Market Boeing 747 ที่บริเวณสามแยกลำลูกบัวดอนตูม ถนนบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยในโครงการมีร้านค้ามากมาย ทั้งของกินของใช้ของฝากและสินค้าอื่นโดยมีประชาชนไปท่องเที่ยวและจับจ่ายกันอย่างคึกคัก คุณกวนจนาสอนมยุราผู้บริหารบอกว่า การเปิดตลาด Meeting Market Boeing 747 ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนในเขตจังหวัดนครปฐมตามแนวทางส่งเสริมเศรษฐกิจของรัฐบาล และสนับสนุนผลิตภัณฑ์ซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่น โดยมีแนวความคิดในการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ในพื้นที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม โดยมีการนำเครื่องบินโบอิ้ง747 เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดแวะพักผ่อนและดึงดูดการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยผู้ที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมตลาดได้ในทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ไปร่วมกันช็อปมหกรรมสินค้าราคาประหยัด ร้านอาหารอร่อยแห่งนครปฐมและร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกอีกมากมาย สมคิด พรมมี รายงาน